และข้อแตกต่างกันนะคะ ระหว่างหุ้นและกองทุนรวมก็คือ การที่คุณจะซื้อหุ้นหนึ่งตัวนั้นจะใช้เงินที่มากกว่าค่ะ นั่นเป็นเพราะราคาหุ้นนะคะ แต่ละตัวจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ แต่มีข้อกำหนดไว้ว่าจะซื้อหุ้นได้นั้นขั้นต่ำคุณต้องซื้อ หนึ่งร้อย หุ้นค่ะ สมมุติว่าหุ้นตัวที่คุณชอบนั้นนะคะ ราคา
หุ้นละ ห้าร้อย บาท
แปลว่าถ้าคุณจะซื้อตัวนี้คุณต้องใช้เงินถึง ห้าหมื่น บาทเพื่อที่จะซื้อมันได้ค่ะ ในขณะที่กองทุนรวมนะคะ ตอนนี้นะคะ กองทุนรวมบางกองค่ะ เริ่มต้นขั้นต่ำที่ หนึ่ง บาท คุณฟังไม่ผิดจะซื้อกองทุนรวมไหนนะคะ ก็ลองดู Fund Fact Sheet นะคะ หรือหนังสือแสดงหน่วยลงทุนค่ะ ว่าในกองทุนนั้นลงทุนในสินค้าการเงินตัวไหนบ้าง และมีหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ แล้วคุณก็ลองดูค่ะ การเข้าถึงกองทุนรวมนั้นจะง่ายกว่านะคะ นี่คือข้อแตกต่างที่หนึ่งค่ะ อันที่สองค่ะ การที่คุณซื้อหุ้นนั้นคุณจะต้องมอนิเตอร์เองดูแลเองนะคะ คุณสามารถซื้อหุ้นได้ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตรีมมิ่งหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องมอนิเตอร์เองนะคะ แต่กองทุนรวมค่ะ เขาจะมีผู้จัดการกองทุนดูแลให้เราค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ในบางครั้งบางเรื่องให้มืออาชีพดูแลจะดีกว่าค่ะ เรื่องเงินง่ายๆนะคะ กดติดตามกันไว้ค่ะ Fin Fin Talk ค่ะ